สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Triple Two gunpla นะฮะสำหรับคลิปนี้ครับผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการล้างแอร์บรัชเบื้องต้นสำหรับมือใหม่นะครับ ในที่นี้ผมก็จะใช้เป็นแอร์บรัชจีนธรรมดาเลยนะครับ ตัว 130 ธรรมดาทั่วไปเลยนะฮะเพื่อที่ทุกคนจะได้เห็นภาพกันนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะต้องมีเลยเนี่ย อันดับแรกเลยก็จะเป็นทินเนอร์นะครับ เจ้าทินเนอร์เนี่ย ผมจะแนะนำให้ใช้เป็นทินเนอร์สูตรเฉพาะสำหรับการ ล้างแอร์บรัชจะดีที่สุดนะครับ หรือถ้าใครหาไม่ได้จริงๆเนี่ยจะใช้เป็นทินเนอร์ 3A แบบก่อสร้างก็ได้ แต่ว่าทินเนอร์ 3A เนี่ยมันค่อนข้างที่จะกัดตัวยาง O-ring ต่างๆนะครับ ในตัวแอร์บรัชเนี่ยให้เสื่อมเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าเป็นไปได้แนะนำให้ใช้ทินเนอร์สูตรเฉพาะสำหรับงานแอร์บรัชจะดีที่สุดนะครับ อันดับที่ 2 ขวดเปล่าอะไรก็ได้ครับ 1 ขวด นะเอาไว้ทิ้งนะครับ เอาไว้ทิ้งน้ำยาทินเนอร์นะครับ พู่กันนะครับพู่กันเอาไว้สำหรับ ถูล้างนะครับ ตามจุดต่างๆ แล้วก็ในส่วนของ ถ้วยล้างที่เห็นอยู่นี่นะครับ จะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับ แต่ถ้ามีก็ดีเพราะว่า ถ้วยล้างเนี่ยมันจะช่วยในการกรองไอระเหยของตัว สีหรือทินเนอร์เนี่ยในอีกระดับหนึ่งนะครับ ให้มันเจือจางก่อนที่จะออกมาสู่อากาศนะครับ คือเวลาเราพ่นเข้าไปปุ๊บมันจะมีผนังพลาสติกตรงนี้ มันจะชนผนังแล้วมันก็ลงไปข้างล่างนะครับ แล้วมันก็จะเป็นละอองละอองฟุ้งขึ้นมาผ่านกรองตรงนี้อีกหนึ่งชั้นแล้วค่อยออกมา สู่ภายนอกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะฮะ เราก็จะเห็นได้ว่าใน แอร์บรัชของผมเนี่ยนะฮะมันค่อนข้างที่จะเปื้อนสีดำอยู่พอสมควรเลยนะฮะ นะครับ จะเห็นด้านในว่ามันจะเปื้อน ดำๆด่างๆอยู่ เดี๋ยวเราจะมาล้างเจ้าสีดำเนี่ยออกจากแอร์บรัชกันนะครับ เรามาดูอันดับแรกกันเลยนะครับ อันดับแรกเนี่ยให้เราเททินเนอร์ลงไปในกรวยนะครับ ไม่ต้องเยอะมากครับ สักหน่อยหนึ่งนะฮะประมาณ1/3หรือก้นๆหน่อยก็ได้นะครับ ประมาณนี้จะเห็นเล็กๆน้อยๆนะครับ จากนั้นเนี่ย ผมจะใช้พู่กันนะครับ ถูเข้าไป นะฮะ ขัดเข้าไปในตัวกรวยก่อนนะครับ ถู ให้สีที่มันเกาะอยู่ตามผนังกรวยเนี่ยมันหลุดนะครับ ฟืบ อาจจะเอามาป้ายๆตรงหัวหน่อยนะครับเพื่อเคลียร์ในส่วน ของ แคปนะครับ ตรงส่วนหัวนี้อาจจะเบามือหน่อยนะ โอเค จากนั้นนะครับ กลั้วสักหนึ่งครั้ง ให้เอา มือนะครับสำหรับคนที่ใส่ แคปแบบกลมนะแบบที่ผมใส่อยู่เนี่ยนะครับให้เอามืออุด กดไกลค้างนะครับแล้วก็ง้างไปที่หลัง เราจะเห็นฟองอากาศผุดอยู่นะครับป๊อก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 นี่นะฮะ แต่ในกรณีที่บางคนใช้เป็น แคปแบบปลายแฉกนะหรือ cloud cap นะครับ ก็ ถ้ามันอุดลำบากนะก็ให้เปิดนะครับ ขันหัวเนี่ย เกลียวในนะครับเกลียวที่2เนี่ยนะครับขันมันออกมาคลายมันออกมานิดหน่อยนะครับ มันจะอยู่ในลักษณะนี้ เดี๋ยวผมซูมให้ดู นะครับ เราก็จะคลายมันออกมานิดนึงนะครับ หลังจากที่เราคลายหัวแล้วนะครับ ง้างนี่นะฮะ จะเห็นฟองอากาศปุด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 เลย นะครับพอเรากลั้วจนพอใจแล้วเนี่ยเราก็ขันมันกลับ ให้แน่นๆนะครับ จากนั้นนะฮะจากนั้นเนี่ย ยังไม่ต้องพ่นออกนะครับรอบแรกเนี่ยให้เท ทินเนอร์ที่เรากลั้วไปเมื่อกี้จากกลวยทิ้งลงไปในขวดเปล่าหนึ่งครั้ง นะครับ แล้วก็ เมื่อกี้ลืมบอกนะครับขาดไม่ได้เลยในส่วนของทิชชู่ เราก็เอาในส่วนของทิชชู่เนี่ยทำเป็นในลักษณะหนาๆหน่อยเล็กๆนะครับ ถูเข้าไปเป็นวงกลมด้านในของแอร์บัส นะครับ ถูเข้าไปนี่นะจะเห็นคราบสีติดออกมานะครับและนี่คือด้านในแอร์บัสที่ถูกเช็ด มันก็เริ่มใหม่แล้วนะครับ จะเห็นได้ว่ามันสะอาดพอสมควรและแต่ยังไม่พอครับ เราก็จะทำแบบเดิมโดยการใส่ทินเนอร์เข้าไป แล้วก็กลั้ว นะฮะถ้ากลั้วแรงก็จะกระเฉาะแบบนี้แบบที่เห็นนี่นะครับ ก็ให้กะระยะเอานะครับเราก็กลั้วปุ๊บ จากนั้นนะครับ ถ้าใครมีถ้วยล้างก็พ่นทิ้งใส่ไปในถ้วยล้างได้เลย นะครับ ส่วนใครถ้าไม่มีถ้วยล้างก็ พ่นเปลือยๆ เข้าไปที่สเปรย์บูธได้เลยนะครับ เราก็พ่นไปให้หมดเลย หลังจากที่เรา พ่นทิ้งหมดไปแล้วก็ให้เราเอา ทิชชู่นะครับ เช็ดเข้าไป เป็นวงกลมเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นทิ้งทิชชู่เก่าออกไปนะครับทีนี้เรามาดูในกรวยกันนี่จะเห็นได้ว่ามันก็ ค่อนข้างที่จะสะอาดแล้วล่ะนะครับ ทีนี้เราก็จะทำเหมือนเดิมอีกรอบหนึ่งนะครับจะมาทำเป็นรอบที่3นะครับก็คือการเททินเนอร์ นะครับ อุดกด ง้างนะครับให้เกิดฟองอากาศ กลั้วเข้าไปกลั้ว พอกลั้วเสร็จพอใจพ่นทิ้งปึ๊บนะครับทำแบบนี้สัก3หรือ4ครั้งก็ได้นะครับ จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามา ดูในส่วนของ เข็มแอร์บัตกันดีกว่าครับหลังจากที่เราทำการ ล้างด้านในกรวยเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตถอดแอร์บัตออกจากสายก่อนจะได้หยิบง่ายๆนะครับ หลังจากที่เราทำความสะอาดด้านในกรวยจนสะอาดแล้วเนี่ยมันก็จะเหลือในส่วนของเข็มนะครับ ทีนี้ ในกรวยสะอาดแล้วเราจะมาดูเข็มเราก็ถอด นะครับถอดด้านท้ายเนี่ยออกนะครับ ค่อยๆดูตามนะครับถอดสีดำออกมา ถอดหมุด ที่มันล็อกเข็มอยู่เนี่ยถอดออกนะครับหมุนไปทางซ้ายนะครับ แค่คลายมันออกก็ได้ครับไม่ต้องถอดหมดก็ได้นะฮะแล้วก็ค่อยๆดึงเข็มออกมา ช้าๆนะครับ ทีนี้ เราจะมาดูในส่วนของเข็ม เดี๋ยวเราจะซูมให้ดูกันนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเช็ดคราบดำๆที่หัวเข็มเนี่ยออกนะครับ โดยการ ใช้ ทิชชู่นะครับ วางเข็มนะครับไว้บน ตัวกระดาษ ทิชชู่นะครับจากนั้นเอาทิชชู่มาอีกหนึ่งแผ่น นะฮะ พับ ให้อยู่ในลักษณะสี่เหลี่ยมแบบนี้ นะครับ พับในลักษณะนี้จากนั้นให้หยดทินเนอร์ลงไปใน เนื้อกระดาษทิชชู่นะครับแล้วก็ให้นำเข็มเนี่ย มาเช็ด เบาๆนะครับ1รอบปาดลง2รอบ3รอบ เนี่ยครับ ลูดออกอย่างเดียวไม่ต้องแทงสวนนะครับ ลูดถอยหลัง นะครับ ทำไปเรื่อยๆ จนเรารู้สึกว่าเข็มมันสะอาดพอแล้วนะครับ ในที่นี้ก็คิดว่าน่าจะสะอาดพอแล้วนะครับ เดี๋ยวลองซูมดูอีกครั้งนะฮะ นี่นะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าสะอาดแล้ว จากนั้นเนี่ย ให้เราใส่เข็มกลับไปในตำแหน่งเดิมนะครับที่ตัวแอร์บัสนะฮะ เอาตัวแอร์บัสมานะครับ ไม่เป็นไรน็อตหล่น ค่อยๆใส่เข็มกลับไปในช่องเดิมนะครับ สมมุติถ้าเราแทงเข้าไปแล้วเนี่ยแล้วเรารู้สึกว่ามันฝืนจนเกินไปนะครับฝืนแบบฝืนผิดปกติเนี่ยให้เราถอยออกมาก่อนนะฮะแล้วก็ค่อยๆแหย่เข้าไปใหม่นะครับ แหย่เข้าไปให้สุด ปุ๊บพอสุดแล้วก็ให้เราขัน ตัว ล็อกเข็มนะครับ ขันให้แน่นนะฮะจากนั้นลองกดไกเพื่อตรวจสอบดูอีกทีครับว่า มันทำงานปกติหรือเปล่านะครับ โอเค เข็มไม่รูดนะครับ ทำงานปกตินะฮะแล้วเราก็ใส่ ตูดมันเข้าไป นะครับ เสร็จ เรียบร้อยนะครับที่เหลือก็ในเรื่องของการทำความสะอาดภายนอกเนี่ย ก็สามารถใช้ทินเนอร์ จุ่ม ทิชชู่นะครับแล้วก็เช็ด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 ภายนอกได้เช่นกันครับ ทีนี้หลังจากที่เราล้างเสร็จนะฮะ ก็ให้เราลอง test อีกสักครั้งนะครับ นะฮะ เสียบเข้าไปที่สายลมแล้วก็ลองพ่นทินเนอร์เบาๆนะครับดูว่า แอร์บัสที่เราประกอบไปเนี่ยทำงานปกติหรือเปล่านะครับ ในที่นี้ทำงานปกตินะฮะเราจะเห็นทินเนอร์ออกมานะครับ ก็โอเคครับถือว่า เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ การล้าง หัวพ่นแอร์บรัชเบื้องต้นนะครับสำหรับมือใหม่ก็คลิปอาจจะมีความยาวสักนิดนึงนะครับผมจะพยายามตัดทอนให้มันเหลือแบบเฉพาะส่วนสำคัญนะครับ ก็อย่าลืมครับถ้าชื่นชอบ กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe Channel ของ Triple Two gunpla ไว้นะครับแล้วทางแอดมินเองเนี่ยจะพยายามทำคอนเทนต์ อะไรแบบนี้ออกมาอีกเรื่อยๆแน่นอนครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมมากๆครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ขอบคุณครับ